ศพก.อำเภอยางสีสุราษฎร์ตั้งอยู่ที่สวนคงแสงฟาร์มบ้านป่าโพหมู่ที่ 10 ตำบลนาภูอำเภอยางสีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคาม โดยมีนายพีรพลคงแสงเป็นเจ้าของศูนย์เรียนรู้ เกษตรกรต้นแบบนายพีรพลคงแสงมีความพร้อมด้านองค์ความรู้ทางวิชาการ ในด้านพืช ด้านปศุสัตว์ ด้านสัตวบาล ด้านประมง และด้านเกษตรผสมผสาน นายพีรพลคงแสงมีทักษะการเป็นวิทยากรให้ความรู้ด้านการเกษตรการบริหารจัดการ ซึ่งมีการนำเสนอที่ดึงดูดความสนใจจนได้รับความไว้วางใจให้เป็นวิทยากรในหน่วยงานต่างๆ นอกจากเป็นประธานสพก.อำเภอยางสีสุราษฎร์และประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อบ้านป่าโพแล้ว นายพีรพลคงแสงยังมีบทบาทสำคัญต่อตำบลนาภูคือเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาภู อีกทั้งยังเป็นผู้นำพาเกษตรกรในพื้นที่เปลี่ยนแปลงวิธีการทำการเกษตรจากที่เคยทำแต่นาข้าวปรับเปลี่ยนมาเป็นปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์เนื่องจากพื้นที่ทำการเกษตรส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ไม่ค่อยเหมาะสมในการปลูกข้าว นายพีรพลคงแสงเป็นที่ยอมรับของชุมชนเครือข่ายและหน่วยงานต่างๆ เนื่องจากมีภาวะความเป็นผู้นำมีจิตอาสาและเสียสละช่วยเหลือสังคม ให้ความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ อยู่เสมอมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านสื่อต่างๆ เข้ารับการอบรมจากหน่วยงานต่างๆ และนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาต่อยอดในสพก.ของตนเองและเครือข่ายสพก.อำเภอยางสีสุราษฎร์มีสถานที่รองรับสำหรับใช้ในการจัดประชุมจัดอบรมถ่ายทอดความรู้ต่างๆ มีการจัดทำข้อมูลประจำศูนย์เรียนรู้ มีแปลงเรียนรู้ซึ่งเป็นแปลงเรียนรู้ของเกษตรกรต้นแบบมีการจัดการแปลงที่เหมาะที่จะใช้เป็นตัวอย่างสาธิตและฝึกปฏิบัติมีความหลากหลายของแปลงเรียนรู้สพก.อำเภอยางสีสุราษฎร์มีฐานการเรียนรู้ ฐานเรียนรู้ที่ 1 ด้านปศุสัตว์ มีการเลี้ยงโค ไก่ไข่ ไก่พื้นเมือง เป็ดไข่เป็ดเนื้อเพื่อจำหน่าย เป็นแหล่งอาหารโปรตีนและสร้างรายได้ ฐานเรียนรู้ที่ 2 การเลี้ยงปลาในบ่อดินสามารถสร้างรายได้และเป็นแหล่งโปรตีน ฐานเรียนรู้ที่ 3 การปลูกหญ้าแพงโกล่าเป็นแหล่งโปรตีนที่ดีให้กับโคกระบือเป็นการลดต้นทุนให้กับเกษตรกรที่เลี้ยงโคกระบือ ฐานเรียนรู้ที่ 4 การผลิตข้าวอินทรีย์ใช้ปุ๋ยคอกลดต้นทุนโดยไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเพื่อความปลอดภัยให้กับเกษตรกรผู้ผลิตและผู้บริโภค ฐานเรียนรู้ที่ 5 การปรับปรุงบำรุงดินการทำปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก ปลูกปอเทืองเพื่อเป็นการลดต้นทุนจากการใช้ปุ๋ยและยังสามารถปรับสภาพดินให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งฐานเรียนรู้ต่างๆ เป็นฐานเรียนรู้ที่ใช้ได้จริงฝึกปฏิบัติได้และสอดคล้องกับหลักสูตรการเรียนรู้ สพก.อำเภอยางสีสุราษฎร์มีการประชุมคณะกรรมการเครือข่ายอย่างต่อเนื่องเพื่อจัดทำแผนการบริหารจัดการและแนวทางการพัฒนาสพก.เตรียมความพร้อมสำหรับให้บริการเกษตรกรในพื้นที่ปรับปรุงหลักสูตรให้เหมาะสมกับสถานการณ์และความต้องการของเกษตรกรในชุมชนมีแนวทางการพัฒนาสพก.และมีแผนปฏิบัติงานเกษตรกรที่ผ่านการอบรมจากสพก.มีการนำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาการผลิตของตนเองสพก.อำเภอยางสีสุราษฎร์มีการบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆในพื้นที่และหน่วยงานต่างๆเข้ามาใช้สถานที่เพื่อถ่ายทอดความรู้อย่างสม่ำเสมอ นายพีรพลคงแสงมีการพัฒนาสพก.ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆในชุมชนมีการจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์หรือผลผลิตทางการเกษตรให้แก่ผู้เข้ามาศึกษาดูงานฝึกอบรมต่างๆและเกษตรกรที่ผ่านการอบรมจากสพก.มีรายได้เพิ่มขึ้นต้นทุนการผลิตลดลงสพก.อำเภอยางสีสุราษฎร์มีการเชื่อมโยงเครือข่ายสพก.ในอำเภอและต่างพื้นที่โดยมีการสร้างเครือข่ายในการดำเนินงานด้านการผลิตด้านองค์ความรู้ด้านการตลาดและเครือข่ายด้านอื่นๆสพก.อำเภอยางสีสุราษฎร์ได้รับงบประมาณสนับสนุนในการดำเนินงานจากหน่วยงานต่างๆในการพัฒนาสพก.ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นค่าปรับปรุงฐานเรียนรู้พร้อมทั้งปรับปรุงแปลงเรียนรู้ของสพก.และได้รับการติดตั้งระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อการเกษตรภายใต้โครงการไทยนิยมยั่งยืนโดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรงบการดำเนินงานจากกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงานสพก.อำเภอยางสีสุราษฎร์มีส่วนร่วมในการพัฒนางานส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ร่วมกับชุมชนและหน่วยงานต่างๆโดยเป็นศูนย์กลางในการจัดอบรมถ่ายทอดความรู้ด้านการเกษตรและด้านอาชีพอื่นๆเป็นแหล่งศึกษาดูงานสำหรับเกษตรกรในพื้นที่ รวมทั้งเป็นจุดรับเรื่องร้องเรียนปัญหาด้านการเกษตรและช่วยแนะนำแนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆด้านการเกษตรสำหรับเกษตรกรในพื้นที่